ไม่ควรออกจากงานประจำมาขับ Grab เด็ดขาด
ซุปเปอร์โบ๊ทภูมิใจเสนอเนิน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 
สวัสดีครับ ผมซุปเปอร์โบ๊ทวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของประเด็น ไม่ควรออกจากงานประจำมาขับ Grab เด็ดขาดครับผม โดยมันจะมีอะไรบ้างครับ นั้นก็ไปดูเลยครับ ข้อหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เวลาในการขับ Grab ที่มันเยอะขึ้นครับ ระบบจะทำการดองงานของคุณนะครับผม โดยตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครวิ่งเป็นงานเสริมครับ ใช้เวลาแค่น้อยนิดครับ ถือว่าดีแล้วครับผมสองครับ แรกๆเราอาจจะวิ่งไม่มีค่าใช้จ่ายจิปาถะอะไรเยอะ เช่น ซ่อมรถโทรศัพท์ แต่ถ้าเกิดวิ่งประจำขึ้นมาครับ เหมือนผมวิ่งมาประมาณสองปีแล้ว บอกเลยครับว่าซ่อมรถบ่อยขึ้น โทรศัพท์ตอนนี้ครับผมเปลี่ยนมาสามเครื่องเลยครับผม ในระยะเวลาสองปีสามครับ บางวันงานก็ไม่มีนะครับผม แต่ถ้าเกิดคนไหนนะ ออกมาขับแล้วมีงานขึ้นมาครับ นั่นก็ถือว่าโชคดีไป แต่ส่วนตัวผมนะครับ บางวันเจอวันที่ไม่มีงานครับห้าร้อยยังยากเลยครับสี่ครับ ขับ Grab ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดยังไง ถ้าคนหยุดก็ไม่ได้เงินนะครับผม นี่นะเข้าใจเนาะ สุดท้ายครับ ข้อที่ห้า โอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงนะครับผม เมื่อเราใช้ท้องถนนที่มันเยอะขึ้นครับ โอกาสที่เราจะประสบอุบัติเหตุก็เยอะตามนะครับผม และนี่คือความคิดของผมครับที่ว่าไม่ควรออกจากงานประจำมาขับ Grab เด็ดขาดก็มีทั้งหมดห้าข้อครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องซูเปอร์บอลนะครับผม บ๊ายบาย